น้องเซลฟี่น้องบอกเซลฟี่เร็ว
น้องเซลฟี่ตั้งกล้องไว้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เซลฟี่เลยนันบอกเซลฟี่เร็วกว่าคนมันเยอะ
ใช่คนเยอะวันนี้เยอะนะ
เปิดกล้องรอไว้เลยนะคะ บอกไม่ถ่ายนะเขาจะขึ้นรถไฟเดี๋ยวไม่ทัน
เอาขึ้นรถไฟใครจะขึ้นรถไฟ
ไม่กำไรจ้ะ
อ๋อแล้วใครจะขึ้น BTS ก็บอก เดี๋ยวรถไฟไม่พอไม่ทัน อ๋อเหรอโอเค
เอากำไรเข้าไปก่อน
แม่ขอให้คนขึ้นรถไฟหน่อยใคร เอาเร็ว ขออนุญาตนะคะแม่เดี๋ยวรถไฟไม่ทันรถไฟใครไม่ทันรถมาแจ้งนะคะ เดี๋ยวตกรถแล้วทำเขาเดือดร้อน ไม่ใช่ค่ะรถกลับต่างจังหวัดค่ะรถไฟรถอะไรนะเขาเรียกรถอะไรนะรถไฟไม่ใช่รถไฟฟ้า แม่แบ่งมาทางนี้บ้าง อ๋อไม่ได้เอามา
พี่ปันก็ได้พี่ปันถ่ายน้อง
ฮะ
ขออนุญาตได้ไหมหนูไม่มีรถเข้าบ้าน
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอไม่มีรถเข้าบ้านขออนุญาตนะคะแม่มันจำเป็นจริงๆอะเกรงใจก็เกรงใจไม่รู้จะทำไง อันนี้แม่ไม่มีรถเข้าบ้าน
เขาให้ไลฟ์ หนู ไม่มีมือหนูถ่ายไลฟ์อยู่ น้องให้เซลฟี่มันเร็วกว่า
ไม่ได้ขอบคุณนะ
ค่ะค่ะโชคดีค่ะ หนูจะทำอะไรอ่ะ
เขาไลฟ์ดูเขาให้หนูไลฟ์เลย
ใครของใครของลูกเหรออ๋อไม่ใช่มือถือของหนู
ของหนู
ใครจะถือให้อ่ะ
ไม่เป็นไร
แม่ดาก็แบ่งส่วนประสาท
พี่ปันถือก็ได้
ได้ค่ะเซลฟี่นะคะแม่ เอามาละน้องก้อยจะถ่ายใช่ไหมลูกอ๋อถ่ายกล้องหนูเหรอ
ไม่เดี๋ยว
เราไม่เป็นไรเซลฟี่ไป
เซลฟี่เร็วกว่า
กว่า
ดูแลตัวเองดีๆนะ
จะได้ถ่ายไหม ถ้าแนวตั้งได้ไหม
ฮะ
แนวตั้งภาพสวยนะ
ไม่มันลง YouTube ไม่ได้ไม่สวย
เพราะมันก็เต็มนะ
ไม่เต็มไม่เต็มแต่ YouTube มันจะเหลือข้างๆถ้าถ่ายแนวตรง ตาขยี้ตาต้องเราเห็น
อะไรเข้าตาไม่ตอนขึ้นเวทีอ่ะ
เรื่อยลูกบอกความรักเข้าตาค่ะลูกบอก ความรักแม่ ความรักเข้าตาลูก
พีซฮะ
เมื่อกี้สลับกันหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้บอกเขารู้มั้งเขารู้
อะไรก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก
สลับไปสลับมานะคะแม่
อะไรเข้าตาแมลงเยอะ
ทำอะไรกันเนี่ย
แมงวี
เดี๋ยวไม่กันเอง
ความรักเข้าตา
ความรักเข้าตาเอาน้ำไหมเอาน้ำใครมีน้ำล้างอ่ะ ไม่มีน้ำเปล่าล้างอ่ะ
นี่ไงน้ำพี่ช่ออ่ะช่อ
น้องช่อเอาน้ำให้น้อง เอาน้ำไหม
ก้อยตาแดงยังหายเลย ก็คือแมงเข้าตา
เมื่อวานตาแดงเมื่อวานพี่ตาแดง
แดงไหม
เมื่อวานนี้ก็ตาแดงเอา
เอาน้ำไหม
ได้ดูตาแดง
น้ำล้างตาก่อน
ล้างตาเปล่า
เอาไหมน้ำ น้ำต้องชอบมีอ่ะ
ใส่ถ้วยใส่อะไร
ไม่เป็นไรหรอก แมลงมั้ง แม่เยอะมันก็เลยแสบตาเยอะหน่อยความรักแม่เยอะอะ ความรักล้นมากเลยแม่เลยแสบตา สงสัยแมลงค่ะ อย่าเอาเสื้อลูกเชื้อโรค เสื้อมีแต่เหงื่อฮะ
มันออกหรือเปล่าถ้าไม่ลืมตาในน้ำมันก็ไม่ออก
น่าสงสารจังเลยลูกชายเอ้ย
โอ้ยหัวแป้งหลุดรออยู่แหละ หัวแป้งหลุดหัวไม่หรอ
กลัวแป้งหลุดโอ้ย กลัวถ่ายรูปไม่หล่อ ไม่ออกอะลูก
ไม่หลุดค่ะแป้งยังเป๊ะอยู่ค่ะ
สงสัยไป ไม่ใช่ผงเข้าตาหรืออะไร
มันบอกว่ากลัวแป้งเลยกลัวไม่หล่อ
ลูกแม่มอมแมมก็หล่อ
ผอมลงอยู่นะ
หอมลง
หอมลงแม่ท้องยุบเลยอ่ะ
ไม่หรือใส่เสื้อดำมาไม่รู้
ไม่ค่อยได้กินมั้งกลางคืน
เพราะปกตินะกอดพุงมันจะแน่นเลยนี่กอดไม่แน่นแล้วแน่ไง
แน่นเลยใช่ไหม
เขาขายดีท็อกเขาก็ต้องผอมดิ
ต้องเป็นตัวอย่างสิ
เขาขายกาแฟขายกาแฟ
เอากาแฟเขาบอกกินแล้วไม่หิวนะน้องก้อย
ใช่ไม่ค่อยหิว
มีเพื่อนอ่ะเขาบอกเขากินกาแฟแล้วไม่หิวนะ
งั้นหนูไม่กินแล้วหนูกลัวไม่หิวหนูหิว
นี่กินกาแฟแล้วผอมจริง
ไปบอกว่าพร้อม
แม่ตีอ่ะฉะเชิงเทราอ่ะเขาบอกมาไปไหนแล้วจะให้ดูตัวอย่างไปแล้วกลับไปแล้ว
เราไว้พี่
โหช่างภาพนี่หลายมุมแล้วก็เดินวน
สวัสดีค่ะ
ถ่ายให้หน่อยได้ไหม
แม่มาได้ไงแม่คือใคร
ส่งกำลังใจไปให้แม่หลง
น้องก้อย ถ่ายให้หน่อยได้ไหม
น้องเซลฟี่ดีกว่าแม่เร็ว
น้องเขาจะเอาเซลฟี่
หนูบอกแล้วมาก่อนนั้นมา
ให้แม่อ่อนลุกเดินมาตามหนูอีกกูจะหาเจอ
หลงทาง หนูก็ไม่รู้ว่าใคร
ถ้าคนไหนจะกลับก่อนบอกนะคะ
บอกนะคะ ใครอยากได้ไหมคะ หน้าอะไร
อะไรเขา เอาไปประมูลก่อน ประมูลทิชชู่ลูกชายแล้วจะเอา
มาจะเซลฟี่ เดี๋ยวหนูแอบถ่ายให้
เอาไหมหนูก็มายืนตรงแม่ดาไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วหนูจะยืนไหนอ่ะ
ตรงนั้นแหละ
ตรงกลางไหม
อุ้ย
ไลฟ์สด ไปไลฟ์สดเลยนะ แอบบอกให้ไปไลฟ์สดนะ
บังคับลูก บังคับลูก ไม่ได้บังคับสงสารแม่น้อย
ไปไหนอ่ะ
แม่มาแต่เช้า แม่สงสาร เอ้าดูดิไม่เอากระเป๋าตัวเอง เดี๋ยว15เตรียมเสียงนี่นะ15เนี่ย เสียงมาเต็มนะ15เนี่ยเตรียมเสียงด้วยนะลูกจัดเต็ม15จัดเต็ม อยู่ แม่ไม่อยู่ไลฟ์สด
แม่จะไปแล้วแม่จะไปวันที่10เองเห็นแล้ว
แม่สลับ
สลับซ้ายฝาด้วยนะคะ
FC ใหม่ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวยังคะ FC ใหม่
ฝากเนื้อฝากตัว
ฮะ
ใหม่6 ปี
คืนสู่เหย้าแล้วอันนี้คืนสู่เหย้า
ยังเครื่องอยู่นั่นน่ะอย่าเอามือขยี้ดิมือ
ยัง ไอ้ขนตาเข้าตาว่ะไม่รู้บางทีมันก็ขนตา
เขาบอกความรักเข้าตานานไปหน่อย
รักเข้าตาความรักเข้าตา
ความรักเยอะ แม่เยอะความรักก็เยอะใช่
เข้าเยอะเกิน ออกไม่ได้
เพราะแม่มันเยอะไง
แม่เยอะ แม่เยอะความรักเข้าตา
หนูตกใจหนูนึกว่าคนนี้เป็นแม่ดาวเนี่ย เหมือนแม่ดาวเลย
คนไหน
หน้าเมื่อกี้
ใช่เปล่า แหมใส่มงใส่หมวกอำพราง
ออฟป้าออฟสั้นไหนแม่
พักหรือเปล่าเดินทางเข้าบ้าน
เอานี่มาออฟป้าล้างตาป่ะ
เซลฟี่ค่ะ
ออฟป้าล้างตา
ตั้งกล้องเลยหลาน
แม่ลีไปซื้อแล้ว เอาไปไหนแล้ว แม่ลีไปซื้อแล้ว
ซื้ออะไรเหรอ
ไอออฟป้าน้ำยาล้างตา
อ๋อตรงนี้มีร้านขายยา ของใครอย่าลืมนะคะอะไรใครก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วหนูกลับวันนี้ป่ะเนี่ย งาน กลับบ้านวันนี้ป่ะ
ไม่มีอ่ะลูก
ไม่มีซักน้ำเลยเหรอ
อ๋อนึกว่าอะไร
ไม่เย็นเลยเหรอ เอามาก็ได้มันไม่มีน้ำกินน้องไม่มีน้ำเมื่อกี้มันเอาไปล้างตาไปแล้ว
ขับรถดีๆนะลูก กลับพรุ่งนี้
เราก็กอดเป็นใครเขาว่าเลยแม่ดาเป็นแม่น้องนันที่อนุญาต ต้องมาบอกก่อนนะไม่ไรจะตกใจ
สวัสดีนะคะแม่ลีไปซื้อของนะคะ
หอมด้วยเปล่า
แผลเต็มตัวเลยลูก
ที่บ้านมันยังไม่ให้ของ แค่ชมมันว่าหล่อมันยังค้อน
ชมเหรอจะคอได้ยังไงล่ะ
ชายไงลูก
อ๋อเหรอ
อยู่เฉยๆถ้าอยู่เฉยๆอะหล่อนะ
ชมใครชมน้องนันหรือชมหลาน อ้าว
ไม่ต้องพูดเลย
อันนี้หล่ออยู่แล้ว
อย่างนั้นก็ห้ามพูด
หายยัง ไม่หายก็ต้องหายอะ
หายแล้วมั้ง
ก็เดี๋ยวล้างตาแม่ลีเขาไปซื้อออฟไฟให้มันล้าง ผอมลง
ผอมจริงนะ
พุงยุบเลยอะแม่
แล้วก็เกงเป็นอะไรขาดอ่ะดูอะไรมา
เดินชนเวทีขาด
อะ ชนอะไรมาลูกเวทีขาด
เกี่ยวที่บันได
เกี่ยวเวที
เกี่ยวเวทีเหรอ
แม่ดาวมาอยู่
ไม่เสิร์ชยังไม่ถ่ายเลย
เราจะไปแล้วใช่ไหมนะ
ไม่ไปแล้วเอาข้าวไปส่งที่บ้าน
โอ้ยน่ารักเลยงั้นยายก็กลับเราก็กลับแท็กซี่ก็ได้
ของเต็มรถเขาด้วยที่
อ๋อได้ลืม ใกล้ๆนี้นะไม่เป็นไร
นุชรออยู่นี่นะนุชไหนกล้องอ่ะ
โอ้ยอีกนาน
แล้วมัน
แกไปไหนแล้วอ่ะอ๋อแกมีลูกนะลูกแกมันเดี๋ยวมารับแกบอกไว้ละ
ถือหน่อยดิ
ไม่ได้
หา ได้
เนี่ยนุชแขก
นั่น จะถามมันก่อน
ยาวลูก
ประมาณกี่คน
นั่นกินน้ำปะ ฮะ
โอ้ยเกิน ป้าอะไรก็แบบ
อยากจะถ่ายคู่กับแม่เสือได้
ได้ ถ่ายคู่ถ่ายเดียวท่าไหนก็ถ่ายเต็มที่เอาท่าไหน เดี๋ยวประมาณกี่คน1 2 20 30ประมาณไม่เกิน60คน
สองแถวก็60พอดี
ใช่
ไม่เสิร์ชอยู่ท้ายเพื่อนเลย เราต่อไม่เสิร์ช
สมุทรปราการไม่รีบใช่ไหม พรุ่งนี้ทำงานเนี่ย
รีบ รีบเมื่อกี้เขาบอกว่าแม่ก็รีบกลับเข้าบ้านไง
เอารีบก็มานี่สิ ใครรีบก็มาบอกไม่อันนี้ไม่รีบ อันนี้จะอยู่กับลูกนานๆเดี๋ยววันที่15ก็เจอแล้วเอาไปแล้วเหรอไปยังไงอะมี
เราไม่เจอตั้งอาทิตย์น้องอยู่ไงได้
ฮะ อ๋อไปเถอะไปเถอะโอเค อันนี้ซอฟลงตั้งเยอะ
เพราะคนหล่อเพราะคนหล่อ
เว้ย
เช็คก็หล่อ สาร เปล่าละเหนื่อยตาจะไปลืมแล้ว
เขาบอกเปิดกล้องไม่ได้อะไรวะ
แม่แมวจะถ่ายกับแม่ติ๋มเหรอจ๊ะ ชวนถ่ายคู่ คนสวยถ่ายด้วยกันแล้วดีแล้ว ไป
เออ
เจอกัน15ไม่เสิร์ชอยู่ท้ายเลยนู่น เดี๋ยวเอามากันสิ
นี่ของลูกใครจะเอาไหม
ถ่ายคู่กับแม่ติ๋ม แม่ไปยืนข้างนู้นแม่ไปยืนข้างนู้น เรื่องไม่ติ๋มบนล้อ ออกไปเลย ไม่เป็นไรก็ล้อ
เอาเร็วดูค่ะ
เอาเร็ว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 
แม่สลับกันหรือเปล่าสลับแถวกันหรือเปล่าดูเอาแล้วกันนะ
สลับ แม่เดินหน้านี่
โอ้ยอีกไม่เยอะแล้ว
แม่ไม่เปิดกล้องอ่ะเปิดกล้องดิ
ไม่เกิน 30 คน
เปิดกล้องรอเลย เราต้องอยู่
นะ
เร็วแม่ เร็วไง มันก็จะบังของแม่
ใช่เจฟฟี่เร็ว ไม่เห็นน้องจอยได้ยินเสียงเลยจำได้พี่ตุ่มไหนพี่ตุ่ม
นี่ไงคุณแม่ กี้เนี่ยก็แบบ
นี่น้องก้อยเดี๋ยวน้องก้อยถ่ายกล้องเขา
อะไร
เดี๋ยวให้น้องก้อยถ่ายกล้องกล้องเทพ
ข้างนู้นนี่ไปยืนข้างนู้นรวมกันดิ
ของแม่ดาก็สไตล์เก่าอะไรน้องจอยฮะ จำได้จำได้เสียงเพราะเสียงเพราะ มันเสียงมันจำได้ไม่มันมีเอกลักษณ์ของแต่ละคนสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะ15เจอกันเอาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นี่ไงแม่สุด ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
วันนี้ยังไม่ได้ยินคำนี้
ก็เซลฟี่ไง
อุตส่าห์อยู่ห่างๆยังได้ยินอีกนะ
ก็นั่นแหละ
4 เดือนเจอกัน4 เดือนเจอกันหรือเปล่า อะไรล่ะ ยังไม่ได้ทำ MOU เลย ฮะ เหรอ
ตรงนี้เห็นหน้า
สัญญาใจเหรอ
รู้นะจุดลอยไหนลาดพร้าวน่ะ
เดี๋ยว ยังไม่
เขาจะไปกันหมดเลย
โอ้ยห้ามไปไหนห้ามทิ้งลูกนะ ต้องอยู่กับลูกนะฮะ
แม่ดาว่าคนอื่นแม่ดาต้องอยู่นะ
ลืม
อยู่ด้วยนะแม่ดาบอกว่าอะไรอย่าปล่อยมือลูกแล้วแม่ดาจะปล่อยเหรอ
นายแม่ดาบอกว่าเพื่อนๆอย่าปล่อย
แม่ดาก็ต้องไม่ปล่อยด้วย
ไม่ปล่อยแต่ว่าห่างๆห่วงๆอะไรค่ะสลับกันอะไรอะเนี่ย
ไม่แม่ดา แม่ดาต้องไม่ปล่อยมือลูกใช่ไหม
ขอเปลี่ยนเป็นยืนตรงนั้นได้ไหม
ในไลฟ์อะคอมเมนต์มาหน่อยบอกว่าแม่ดาต้องไม่ปล่อยมือลูกใช่ไหม
ไม่เขาแม่เขาไม่สนใจหรอกเขา
เดี๋ยวแม่เขาต้องสนคอยดูสิ
เอ้ยไม่ แม่เขาเบื่อแม่ดาแล้ว
ในไลฟ์บอกแม่ดาด้วยนะว่าให้แม่ดาอยู่กับลูก
อย่าไปเชื่อ
แม่ดาจะปล่อยมือลูกแล้ว
เดี๋ยวจะให้นุชนี่เป็นคนรับทายาทอสูร ให้นุชเป็นทายาททำต่อจากแม่ดา
เดี๋ยวมีในไลฟ์มันเม้นมันแน่ เดี๋ยวในไลฟ์เม้นมัน
แม่เขาไม่เชื่อหรอก เขาไม่เชื่อนุชหรอก
เชื่อ
เชื่อทุกคนเขาออกปากแล้ว
นะ ต้องเอาตัวแล้วหัวใจเลยเหรอ
ถ่าย ไม่ใช่จะถ่ายหล่อๆใช่ไหม น่ารักนะอะไรแบบนี้น่ารักนะ
เห็นหัวเข็มขัดแล้วเท่ระเบิดเลย
เสื้อสวยอ่ะ เสื้อกางเกงอ่ะเท่จริงๆเลยเนี่ย สงสารน่าสงสารนะกางเกงขาดไม่มีใคร แซวลูกละไม่รู้จะแซวใคร
กางเกงยังเย็บไม่เสร็จ
ไม่เบื่อเหรอคะ ปันสวัสดีค่ะ
มาทั้งคืนก็ไม่เหนื่อย
ดีสิเนี่ยพวกนี้มาชอบกดดันแม่ดาเนี่ย คนเนี้ย มาชอบกดดันแม่ดาเนี่ย
แม่ดาอย่าปล่อยมือลูก
เห็นไหมแก๊งกดดันเนี่ย
แม่ดาต้องไม่ปล่อยมือลูก
เอาละ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยต้องบอกว่าแม่ดาอย่าปล่อยมือลูก
สวัสดีค่ะ เอาละ อย่างก็ยืนอยู่นี่จะไปกลับอะไรล่ะ อยู่ตรงนี้เองวิ่งไม่ถึง10 นาที กลับทีหลังอยู่แล้วเนี่ยก็เกือบทุกทีแหละ
จะถึงหรือยังเนี่ย แม่เสิร์ฟข้าวก่อนแม่เสิร์ฟข้าวก่อนไป
กลับทีหลังเกือบทุกที ใจอยู่ ทำไมมันอย่างนั้นมันถ่ายแล้วภาพมันจะเริ่มเบลอแล้ว
เอาแม่เสิร์ฟข้าวก่อน
เอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว มีใครยังไม่ถ่ายถ่ายกันหมดแล้วใช่ไหมคะ
ฝากเป่าด้วย
อ๋อโอเคได้จ้าได้ ก่อนน้องก้อยหนูถ่ายเดี่ยวหรือเปล่า ก่อน หนูถ่ายน้อง น้องก้อย หนูถ่ายน้องเดี่ยวหรือเปล่า ชุดนี้น่ารัก เราขอแม่ดาเซลฟี่ ทีหลังเดี๋ยวจะต่อคิว
แม่พี่กับเนี่ย
ก้อยของพี่เต็มตัว
นี่เดี๋ยวให้น้องก้อยถ่ายให้เต็มตัวเลย วันนี้น่ารัก เอ้ยมันใช่คน
ยังอยู่ข้างหน้าอยู่เลย
โอ้ยตายอาจารย์มันหนักนะนะ โชคดีนะเดินทางปลอดภัยนะ เดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวอ้อมน้อยก็จะกลับมั้งแล้ว ของแม่แดงเนี่ย
เอาแม่นันทาสวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันสักที
ไม่ได้เจอสักทีอ้าว
ไม่ได้เจอสักที
สาม
คนสุดท้ายใช่ไหม
แม่ใหม่แม่ใหม่
ใช่เหรอใช่เหรอ
มาน้องนางมาก็
ถ่ายกันหมดแล้วใช่ไหมคะ ใจจ้ะ ไม่ถ่ายแล้วดูสภาพ
ไม่เกี่ยวเอง โอเค
แดงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอกัน ไม่ได้น้ำหนัก60 ไม่รู้ครบป่ะถ่ายแล้วมันเต็มจอนะ ได้ค่ะมาวันนี้ผมเหมือน นั่นน่ะสิเซลฟี่
เขาคงเบื่อถ่ายแล้วก็เลย
เฮ้ย
อะไร
ลองพื้นหมด ลองพื้นหมด ไม่เอาไม่ถ่ายไปไปพี่ สวยนะ
แม่ไม่เคยได้ยืนเลย
แม่ต้องมีคนนั่งเพื่อนถึงจะสวยคนนั่งคนเดียวไม่สวย
ได้ไหม
ได้ไหม ฝีมือก้อยแล้ว
ให้มุมให้มุมมา
มาได้แค่นี้แหละค่ะ
เอาแล้วกับช็อตนี้ ชอบอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้นั่งนั่งขอถ่ายมุมหน่อยลูก
มาถ่ายกลุ่มแล้วค่ะของใครจะถ่ายกลุ่มจับกลุ่มไว้เลย คนนี้รู้หน้าที่เนี่ย โพสท่าไว้เลยเนี่ยโพสท่ารอเลยเนี่ย
มันจะอยู่ตรงนี้มันจะบังเสร็จ
เราต้องสวยที่สุด
ทำไมพ่อไม่มาถ่ายอ่ะ รอด้วยรอด้วย เอามาแถบนี้มันสิแถบนู้นมันค่อยไปเยอะแล้วเนี่ย
มาผมครับ
แม่ลุงมาดีแม่มาทางนี้ค่ะ
ไปทางโน้นหน่อย หนึ่ง สอง เปลี่ยนท่าค่ะ หนึ่ง สอง รูปหนึ่ง หนึ่ง สอง